ถ้ำก็จะมีองค์พระพุทธรูปที่วางอยู่ ตาม ภายในถ้ำนะฮะ มีหลายจุดอยู่นะฮะ จะมืดหน่อยนะฮะตรงนี้ เป็นมุมมืด แต่ก็มีแสงไฟอยู่ แต่ก็พอให้ได้รู้ว่า มืดอยู่นิดหน่อย
อันนี้ก็จะลงไปทาง เข้าถ้ำหินเพชรกันนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นทางลง
ทางลงไป
ลึกหน่อยนะฮะ ลึกน่าจะประมาณสัก 4-5 เมตรเนี่ย เป็นหลุมทางนี้ทางเดินลงไป
ทางชัน ระวังนะ ต้องก้ม
เดี๋ยวจะพาลงไปดู
ตรงนี้สูง
ถ้ำหินเพชร มุมอยู่ข้างล่างนะฮะ เดี๋ยวเดินลงไปตรงนี้ฮะ
บันไดขึ้นไปก่อนนะคะเหมือนลอดถ้ำนะคะเหมือนลอดถ้ำ
นะเนี่ยลงมาแล้ว ก้มหน่อยนึง ไม่งั้นก็ถ้าไม่ก้มก็ใส่ตรงนี้เลยนะฮะ มีสิทธิ์แตกได้
จริงเหรอ กระจกกันเหรอ
มาถึงนี่ ลงมาแล้วเราก็จะขึ้นอีกรอบนะ นี่ขึ้นอีกที่หนึ่ง ทางขึ้นไป แล้วขึ้นอีกที่หนึ่งนะ
พอเข้ามาก็จะมีด้านในนะคะ
ขึ้นมาข้างบนแล้วนะฮะ
โอ้ใช่หินงอกป๊าป๊างอกได้ จริงด้วยนี่หินงอกได้
แล้วเดินเข้าไปอีกนะ โอ้มัวหน่อยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นหินย้อยนะ หินย้อยที่มี น้ำหยดนะ น้ำหยดลงมาตรงนี้นะฮะ เห็นน้ำไหม
น้ำหยดไหมคะหินงอก
เนี่ยเห็นน้ำไหม นี่ เต็มไปหมดเลยฮะ เนาะ แล้วก็ แต่ไม่ได้หยดแรงนะฮะ โน่นนะ เยอะเลยฮะ เยอะเยอะ จะมีน้ำหยดลงไป น้ำ ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวจะเข้าไป ชมข้างบนอีกนะฮะ นี่จะเป็นบันไดขึ้นไป แต่ทางตรงนี้จะแคบหน่อยนะ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปชมภายในอีกที่หนึ่งนะ โน่นกว้างขวางเลย ไปจะเดินนี่นะทางเลี้ยวไปนี่ทางขึ้นไปไปเลย นี่ ก็จะทางแคบหน่อยแคบไหมครับ อะไรครับ ระวังระวัง ขึ้นมาบน ข้างบนนี้อีกหน่อยนึงนะ ก็จะเป็นถ้ำเล็กๆข้างบนเนี่ยถ้ำเล็กๆ
ไฟมันมีไฟประกาย
อันนี้เป็น
วิ่งทางนี้ก็ลงทางนี้
กากเพชรหรือถ้ำหินเพชรนะฮะเนี่ย
นี่เต็มเลยนะ
อ๋อ
นี่เพชร
เนี่ย
อ๋อ
นี่
แป๊บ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 
เหรอจ๊ะ
มาดูทางนี้เลย
เอาดูตรงตาดิ อ๋อใช่ใช่ใช่ตามันเป็น
เต็มเลยเต็มเลย
ใช่มันเป็นเหมือนเพชรเนาะวิบวับวิบวับ
นี่จ้ะ
แสงระยิบระยับเลย
ไม่ได้ลงแล้วค่ะตาหนู
เห็นไหม
เขาถ่าย เออใช่ใช่อันนี้เห็นไหม อันนี้เป็น
เพชร
อ๋อ
น้ำย้อยเนี่ยเริ่มแผลนี่ร้อนนี่เยอะ
สวยนะตา
เริ่มเป็นเพชรแล้วนะความบอกแล้วนะ
นี่ฮะ
เป็นเพชรแล้วนะ
สวยมาก
เป็นแท่งแหลมๆนะฮะหินย้อย
เพชรเริ่มแล้วนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เป็นแท่งแหลมๆเห็นไหม เยอะเลย
นี่เริ่มเป็นเลย
ดูอีกมุมหนึ่งนะฮะ ทั้งกว้างทั้งสวยทั้งสูงนะฮะ ถ้ำแห่งนี้ ผมดูมานี่ก็สวยสวยมากเลยสวยจริงๆ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า